คิดคอนเทนต์ไม่เก่ง คิดคอนเทนต์ไม่ออก ฟังคลิปนี้ค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่วันนี้ค่ะ ตันค่ะ ไม่รู้จะคิดคอนเทนต์ทำมาเยอะแล้วค่ะ ทำมาจนรู้สึกว่าไม่รู้จะเอาอะไรมาทำคอนเทนต์แล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมี สาม เทคนิคง่ายๆมาฝากคุณนะคะ ที่คุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ แล้วก็มันจะทำให้คุณสามารถคิดคอนเทนต์ออกมาได้แบบไม่รู้จบเลยค่ะ อย่างแรกก็คือคุณจะต้องเป็นนักจด นักบันทึก นักสังเกตค่ะ เวลาที่เราออกไปไหนเนาะ ไปเที่ยว ไปช้อปปิ้ง ไปกินข้าว ออกไปนอกบ้าน หรือแม้แต่นั่งอ่านหนังสือ หรือฟังคลิป ไถฟีด หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ คุณจะต้องเป็นนักจดบันทึกและช่างสังเกต คุณเจอคำพูดไหน คุณเจอประโยคอะไรค่ะ ที่มันเป็นประโยคเด็ด เฮ้ย เราก็ต้องจดค่ะ จดตลอดเวลาจริงๆ อย่างจอยเนี่ย เวลาที่จอยดูคลิป เวลาที่จอยปิ๊งไอเดีย หรือเวลาอยู่ดีๆนั่งอยู่ดีๆแล้วมันปิ๊งอะไรขึ้นมาค่ะ เราจะมีโทรศัพท์อยู่กับที่มือเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นค่ะ คิดอะไรออกจด จดลงไปในโทรศัพท์นี่แหละค่ะ ลงไปในโน้ตในโทรศัพท์ของคุณค่ะ หรือคุณจะพกเป็นสมุดเล่มเล็กๆติดตัวเอาไว้ก็ได้ แต่คุณต้องมั่นใจว่าสมุดเล่มนี้จะต้องอยู่ใกล้มือคุณเสมอ เวลาที่เราจดทุกอย่าง สุดท้ายแล้วทุกอย่างนี้จะกลายเป็นไอเดียของเราค่ะ หรือว่าเวลาที่คุณคิดคำพูดไม่ออก คุณไม่รู้จะใช้คำอะไรในการพาดหัว คุณสามารถไปเปิดดูย้อนดูในสิ่งที่คุณจดค่ะ แล้วคุณจะได้ไอเดียเลย คุณจะได้คำพูด คุณจะได้ประโยคเด็ด หมัดเด็ด หลายๆประโยคจากสิ่งที่คุณจดค่ะ หรือว่าคุณอาจจะเอาคำพูดหรือประโยคเหล่านั้นนะคะ มาประยุกต์ใช้มาดัดแปลงค่ะ ให้มันกลายเป็นเรื่องเดียวกับเรา บางครั้งประโยคที่เราได้ยินมา มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำค่ะ แต่เราสามารถเอามันมาดัดแปลง ให้มันกลายเป็นเรื่องที่เราทำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อแรกคือคุณจะต้องเป็นนักจดบันทึกและสังเกต ต่อมาข้อที่สองค่ะ คุณจะต้องรู้ถึงปัญหาของคนที่คุณกำลังจะคุยด้วย วันนี้ถ้าเราเป็นคนทำคอนเทนต์ เราจะต้องรู้แล้วว่าเรากำลังจะคุยกับใคร เราจะสื่อสารกับใคร คลิปเราเราจะให้ใครฟัง เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าคนเหล่านี้มีปัญหาอะไร ถ้าคุณไม่รู้คุณต้องรู้ค่ะ คุณต้องไปคิดมาเขียนมันออกมาค่ะ คุณต้องเขียนมันออกมาบนกระดาษค่ะว่าคนกลุ่มที่เรากำลังสื่อสารด้วยเนี่ย เขากำลังมีปัญหาอะไรอยู่ค่ะ เขียนออกมาให้มากที่สุดแบบไร้ข้อจำกัดค่ะ จากนั้นค่ะ คุณก็ลองแตกออกมาว่าแต่ละปัญหานั้นนะคะ คุณจะสามารถให้ทางออกอะไรกับเขาได้บ้าง พอคุณเขียนออกมาได้เยอะๆแบบนี้แล้วค่ะ จะรับประกันได้ว่าคุณจะมีคอนเทนต์เยอะแยะมากมายอยู่ในมือแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่สาม นั่นก็คือการทำคอนเทนต์จากกระแสค่ะ กระแสอาจจะเป็นเรื่องราวที่กำลังดังอยู่ในช่วงนี้ อ่ะ ช่วงนี้ละครอะไรดัง ช่วงนี้ข่าวอะไรดัง ช่วงนี้เพลงอะไรดัง ช่วงนี้สังคมกำลังพูดถึงเรื่องอะไรมากที่สุด ถ้าหากว่าเรื่องเหล่านั้นค่ะ มันสามารถที่จะ เอามาเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราทำอยู่ได้ คุณก็สามารถจับเอากระแสนั้นค่ะ มาประยุกต์ใช้ มาดัดแปลงให้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณทำอยู่ได้ มันจะทำให้คอนเทนต์ของคุณเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจ มันจะเป็นคอนเทนต์กระแสได้ค่ะ อย่างเช่นว่ายกตัวอย่าง อย่างวันนี้ที่จอยอัดคลิปอยู่เนาะ มันก็จะมีข่าวเรื่องไส้กรอก ไส้กรอกที่เป็นโรงงานทำไส้กรอกปลอมอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าหากคุณเป็นสายอาหารนะ คุณอาจเอาเรื่องนี้ค่ะไปทำคอนเทนต์ได้ เป็นต้นว่าไปทำคอนเทนต์บอกให้คนรู้ว่าอาหารของคุณผลิตภัณฑ์ของคุณน่ะสะอาดปลอดภัย เพราะวันนี้พอคนได้ข่าวนี้ปุ๊บ หลายๆคนก็จะรู้สึกกลัวถูกไหมคะ รู้สึกกลัวรู้สึกกังวลกับอาหารที่เราต้องไปซื้อมารับประทาน โดยเฉพาะถ้าใครเป็นอาหารสำเร็จรูปเนาะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำคอนเทนต์ในลักษณะที่บอกให้คนสบายใจว่าของของคุณค่ะ อาหารของคุณค่ะ มันสะอาดปลอดภัยไร้สารพิษ ถ้าสามารถถ่ายเป็นคลิปถ่ายเป็นวิดีโอทำให้เขาเห็น ให้เขาเชื่อมั่นได้ อันนี้ค่ะ คือการที่เราค่ะทำคอนเทนต์จากกระแสนั่นเองค่ะ ถ้าใครเห็นว่านะคะ คลิปนี้โคตรมีประโยชน์เลยนะคะ พิมพ์มาบอกเป็นกำลังใจให้จอยหน่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Social Media Expert สอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยค่ะ บ๊ายบายค่ะ